แก้วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คอยมาทำก่อนนะคะ จริงๆแล้วตั้งแต่จะมาด้วยกัน แต่ว่าคิวเรายาวเลยค่ะวันที่สิบแปดสิบเก้าก็เลยแบบบ่ไหวค่ะบ่ไหวพี่ลีดนั่นนั่นมีคนรู้จัก
อ๋อ สวัสดีครับ
นี่คือคุณหมอที่จะยิงไฮฟูให้เราวันนี้นะคะ คุณหมอฤทธิ์
แล้วก็ไปเป็นหมอลำ
หมอลำพร้อม
แล้วก็ไปเป็นหมอลำผม
พัชริยารังสี เป็นอย่างแม่
ร้านลูกชิ้นอยู่นี่เขาเจ้าบ่ขายหรอกเด้
ฝนมันตก
เด้ อันนี้อันนี้อิหยังนี่
ฝนตก
น้องเบล น้องเบลหน้าแหง
อันนี้สาวสาวจีนค่ะ
โอ้ยอย่าว่า
จีนจีน
สาวจีนพะนะ เอากล่องออกเลย
แม่ แม่โนโอค่ะแม่โอค่ะปลอบปลอบใจแม่
เห็ดสาวสาวจีนจังเลยเห็ดอยู่แตหน้าหานหมอลำโอ้ย จังอีหยัง
แม่ปลอบใจ
ไหนอกหักบ่กล้าบอกผัวเต
โอ้ค่ะ กลัวทีนี้เลย ไก่งอก็แล้วแล้วนี่ก็ตาโต
น้องฤทธิ์ระเบียบพะนะ
เจอแล้วเหรอ
เขาก็ทีม
เจอแล้ว เขาถิ่มเขาเต้ใจไหลเขาถิ่มซะ แม่ว่าให้ตา
นี่ก็ถือว่าทำไมมีคนรู้จัก
ถิ่มได้หนึ่งอาทิตย์
ระเบียบแล้ว
เห็นหน้าคุณหมอแล้วอยากไปทำสวย ใช่ค่ะ เอ้าหน้าเพจคือว่าขึ้นสองทุ่ม เอ้า ผู้เจ้าจะบ่ศิลปินบ่รู้เวลานี่
บ้านใหญ่จากเรื่องอัปเดตแต่เราคัดว่าสมน้ำหนักใครหน่อย
อยู่ในตารางอันที่แอนลงคิวนักดนตรีอ่ะมันเป็นสี่ทุ่มพี่แบงค์ใช่ไหมล่ะ แล้วแอนก็เลยยึดเวลาตรงนั้นมาตลอด เขาเปลี่ยนตอนไหนเมื่อวานเหรอ
ว่าอะไร
แล้วก็ไปอ้าง
อัปเดตตลอด บี้มาทำหน้าไหม มาทำหน่อยอ้วนๆน่ะ
แรงนะ
อะ
วอร์มลงแล้ว
ครูบีมาเฮ็ดหน้าแน่แล้วเร็วหมอรอแห้ง บ่ไหว เขินน่ะ ยิ้มหลายบ่ได้เด้อพี่น้องตีนกามาแล้วก็เลยมาหาเพิ่น เห็นบ่นี่ รอบที่แล้วเราไม่ได้อัดไอ้หน้าผากเด้
โบเหรอ ใช่
บัดนี้มันก็เลยมาแล้ว
ยันคิว
ขอโปรโบท็อกหน่อย
แม่แม่ถ้าแม่อยาก
พี่ พี่ลี่มีโปรโบท็อกไหมคะ
ค่ะ
ดูในเพจเยอะเลย เพจคีรีคลินิกนะคะ แอนส่งลิงก์ให้ให้คนบ่อยมากว่าถ้าใครถาม ใครถามที่ แต่ว่ากับว่ารัวเพิ่นมาบอพลังคนก็ถามมาซื้อ เอาบอหมายถึงว่าเอาแบบนี้บอหรือหรือหรือว่าให้มันแล้วก่อน เอาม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 า
ใช่กูกันเลยพี่เขียว
ขอบล็อกนี้ใช่ไหม
มาเลยค่ะมาเลยค่ะ
โอ้ยจะไปอ่านมูค่ะ
จับจับแล้วทำไม
มันแล้วอะไรก็ออกมาท่าเสียง
เออขอยก็ใส่เสือคือคุณหมอแท้
มาแล้วมาเนาะพอดีกันดอกไปดีใจร้ายไปเห็นน้องแอนแล้ว
จมูกพี่แอนเป็นไรคะพนะ ไม่ได้มาทำจมูกค่ะพี่แอนมาทำมาทำโบท็อกซ์มาทำ เอ่อไฮฟู คุณพลอยยินดีด้วยนะคะได้น้องมีน้องแล้วว่ายินดีนะคะ อะอะไรนะคะ ได้เลยค่ะ ชาแล้วค่ะ
เที่ยงจะลาด้วยใช่ปะ
ชาไปทั้งใจ อุ๊ย
มาดีฮะ
อย่าไปบอกสามีข่อยเด้อ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องไม่ถูกหรอก เอาไว้เป็นความลับ ฉันจะทุ่มหมอคูบี้